สวัสดีครับ ช่อง leeming Show นะครับลีหมิงรายงานตัวช่วงยูโร กำลังเข้มข้นลีหมิงไปดำน้ำมานะฮะพัทยาสัตหีบนะฮะเมื่อ ที่ผ่านมาก็เอาลูกศิษย์ไปสอบแล้วก็ไปดำน้ำนะครับ นี่ก็คือนะเสื้อเก็บขยะกับ จระเข้นะครับนะฮะ ซี เอส อาร์ เดี๋ยวมีโอกาสไปดำน้ำมาเรียนกันแล้วก็จะพาไป เก็บขยะแล้วไปดูเรื่องของธรรมชาติใต้น้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็โอ้โหต้องบอกว่ายับในทรวงเข้ารวงอกยื่นนรกใส่นะฮะ มันไม่ใช่ เอ่อเสียหายครับมันชิบหายนะฮะ ก็เป็นกันทั่วโลกนะครับภาวะโลกร้อนนะครับ เอ่อก็ เอาเราเป็นว่าในช่วงยูโรก็ไม่ได้ดูบอลนะครับแต่ว่าติดตาม ผล มาต่อเนื่อง รวมถึงบอลไทยนะครับทั้ง เอฟ เอ ครับก็ยินดีกับพี่แบน ทรูแบงคอกนะครับโอ้โหเฉียดฉิวเหลือเกิน ส่วนรีโวครับนะ BG ปทุมก็เฉือนเมืองทองแบบโอ้โหเป็นดราม่าทั้งการยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ รวมถึง ช่วงมาดามแป้งนะครับนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยถือช่อดอกไม้ เหมือนกับจะลงไปให้กับคุณปวินภิรมย์ภักดีท่ามกลางสายฝนนะครับแต่ประธานสโมสร BG นะครับ ดูเหมือนจะปฏิเสธไม่รับดอกไม้แล้วก็ภาษาพูดเหมือนกับ เอ่อคุณนวลพรรณจะไปโอบหรืออะไร นะฮะ มองได้ว่าอาจจะไปแสดงความยินดีรวมทั้งเหมือนกับว่าผูกไมตรีในการลาออกจากอุปนายกสมาคม ให้กลับมาทำงานร่วมกันแต่คุณปวิน ชี้ไปทางนู่นเลย นะกัปตันทีมนะครับคุณ ตังสารัตอยู่เย็นนะครับ นั่นก็เป็นที่วิพากษ์กันจารณ์กันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับการที่คุณปวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับตัดไมตรีคุณแป้งแบบนี้นะครับมีเสียงทั้งวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิคุณปวินนะฮะ แล้วก็เสียงถึง ต่างๆนานาหลากหลายนะครับก็โลกโซเชียลนี่สามารถพูดคุย แสดงความรู้สึกกันได้นะฮะนะ บางคนบอกว่า นี่คือเรื่อง ความไม่พอใจในโปรแกรมต่างๆนานาของการแข่งขันฟุตบอลรอบชิงครั้งนี้ว่าไม่เลื่อนอะไรต่างๆนะครับ แต่หลี่หมิงว่าถ้าเหตุผลแค่เรื่องนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่นะครับ แล้วก็หลี่หมิงก็ไปเช็คการข่าวมานะครับ ว่า เหตุผลที่คุณประวินลาออกแล้วก็แม่แสดงอาการเหมือนกับว่าถ้าภาษาเขาเรียก ก็ไม่ถึงกับเผาผีนะเพราะว่าคุณประวินก็ยังยกมือไหว้นะครับแต่เหมือนกับจะ ไม่ขอกลับไปร่วมทำงานเป็นอุปนายกต่อไปในการลาออกนั้น ในมุมหลี่หมิงก็คงจะเป็นเรื่อง ที่ขัดแย้งกันในการทำงานที่ หนักหนาสาหัสนะครับมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายธรรมดาธรรมดาแค่โปรแกรม รายงานข่าวบอกว่าอาอาจจะเป็นเรื่อง มอบหมายลิขสิทธิ์ การดำเนินการประชาสัมพันธ์ การทำงานให้กับ บริษัทหนึ่งซึ่งผูกพันกับ สโมสรหนึ่งนะครับ ในขณะที่เหมือนกับว่าคุณ ประวินไม่ได้รับเกียรติ ไม่ได้ อะไรเหมือนกับ อ่ะก็เหมือนกับหักกัน ในเรื่องต่างๆในการทำงานที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับมันมันต้องเป็นเรื่องหนักหนา แน่นอนนะครับ แล้วก็เหมือนพี่เอ่อ เอ่อบิลลี่โอแกนบอกครับอย่างนี้ต้องลาออกอย่างนี้ก็ต้องออกรู้แล้วรู้รอดไป นะฮะ ก็ถ้ามองในแง่ดีเนี่ยนะครับ สโมสรสมาชิกกีฬา สมาคมกีฬาบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแนวทางเดียวกันนะฮะ ก็นายกสมาคมสั่งซ้ายหันขวาหันสโมสรสมาชิกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีความผิดพลาด หรือความไม่ถูกต้อง นะฮะ ก็ เหมือนกับ มองกันลืมๆกัน นะฮะหลับตาข้างหนึ่งกันหรือเปล่า ก็เป็นกันอย่างนี้กันมาแต่ถ้าในมุมอย่างนี้ลักษณะนี้เนี่ยหลี่หมิงมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าคุณประวินเนี่ย ก็จะได้เหมือนกับเป็นฝ่ายค้านนะครับที่จะมองอยู่ข้างนอก แล้วก็จะเห็นเรื่องการบริหารการจัดการ ที่จะต้องไม่เหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ในเรื่องความโปร่งใส เรื่องที่คุณนวลพรรณ ล่ำซำย้ำตลอดเวลา นะเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องของจุดยืนในการทำงานนะครับ วงการฟุตบอลของบ้านเรายังมีปัญหา อยู่อีกมากมายนะครับในเรื่องมาตรฐานการทำงานการบริหารการจัดการ ที่จะใช้คำว่ามืออาชีพอย่างแท้จริงนะครับ คุณนวลพรรณ ล่ำซำมาดามแป้งถ้าภาษา คนเขาบอกว่าหน้าแตกเนี่ยจริงๆหลี่หมิงก็เห็นใจนะเพราะมาดามแป้งจะใช้สไตล์ความเป็นผู้หญิง นะครับที่จะไปประนีประนอม นะฮะในทุกเรื่องที่มีปัญหา นะครับแต่ครั้งนี้แสดงให้เห็นแล้วครับว่าสไตล์อย่างนั้นของมาดามแป้งในบทบาทนายกสมาคมเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มาดามแป้งก็จะต้อง มองไปถึงการบริหารการจัดการแบบมืออาชีพความชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ใช่วิธีการแบบไทยๆเดิมๆ หยวนหยวนประนีประนอมลาออกแล้วก็ไปง้อแล้วก็กลับมากลับมาก็จูบปากกัน หลับตาข้างหนึ่งอะไรที่ผิดพลาดก็ไม่เป็นไร ไอ้นี่มันไม่เป็นผลดีกับวงการฟุตบอลวงการกีฬาบ้านเราที่เป็นกันมา ลากเหง้า ฝังลากลึกยาวนานนะครับ ก็ หลี่หมิงก็ ดีใจลึกๆเหมือนกันนะว่าอย่างน้อยคุณประวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสร BG มีความชัดเจน ในจุดยืนของตัวเองแล้วก็มันจะทำให้ ดึงนะครับการบริหารงานของนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ย จะต้องกลับมา สู่ ความเป็นจริงว่า ความเป็นมืออาชีพ ความถูกต้องความชัดเจน ที่จะนำพาสมาคมฟุตบอลเนี่ย ให้มันผ่านพ้นการบริหารแบบไทยๆแบบเดิมๆได้อย่างไรนะครับ โอเคนี่คือมุมมองของช่อง leeming Show จากประสบการณ์การทำงานครึ่งค่อนชีวิตแซยิดนะฮะ ก็หวังว่ามาดามแป้งครั้งนี้จะเป็นบทเรียนที่ดีแล้วก็จะทำให้ ทุกอย่าง ของสมาคมฟุตบอลบริหารการจัดการมีประสิทธิภาพดีขึ้น เลิกสไตล์เดิมๆนะครับเดินหน้าทำแบบใหม่มืออาชีพ สั้นๆจาก ลีหมิงเมืองไทยขอบคุณครับ บายบายปูนปูน ชักชักชักสวัสดีครับผม
Sorry ass D J.